สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้า เมื่อนี้ก็คุโนะเนาะคุโนะเขามา เขามาหาแต่เช้าๆ
มากวน Sาว แพง สบายดีเด้อพี่น้องทุญาปลาลุงเดสบายดีเดอีกแล้วค่ะ ทุญาหักปากข้ากินขนม
<laughs>
ตื่นมาแล้วเอาโลด กินเก่ง
ไปซื้ออยู่ไสแต่เช้าแท้
ไปบุกเขาห่านปลาสะแดกบ่เปิดบ่เปิดกัน บนในนี่มันบ่มีขนมแบบนี้เด้
เออ
เคยซื้ออาหารแล้วก็บ่เปิดบ่เปิดแล้วก็จะไปเขาล้างบ้านจนได้
<laughs> แขวเหียนคืออบูอบาแล้วบ่จัก
เหียนแหละเหลี่ยมหนึ่งมันจนกิ่วเขาเลยื
อ ม แขวเหียนคืออบาเลย
เริ่มเหียนแล้วเด้นี่ บ่ทันใดคงกินแต่อมแบบนี้
อันให้คุโนะเขามาเอาของเนาะพี่น้อง คือเอื้อยทางอัน
บ่จักว่าอีหยังทางนี้
เอื้อยทางอันเนี่ยละ
เออ
ทางประเทศนอกนั่นแหละเนาะ
ผู้เก่าผู้เดิมเพิ่นว่า
ซื้อให้คนเก่าคนเดิมโดย
เออขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้ออยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย
อมยังอีก <laughs> ว่าอมโหลดอีบ่นั่นน่ะ
หลุดไอ้มอสได้หนีเอาเมื่อได้
บอส
เออหลุดไอ้บอสนี่
คันมอดนะผู้มอดเหม็น
เออมอสเหม็นอันนี้บอส
ไปไปเขาไปเอาปะ
แล้วที่ฝันอะไรบ่
ห่านบ่ท่านเปิดเดี๋ยวพี่น้อง
มา มากับมาเศร้าอีนี้ได้
น้องบูมกันยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่หลังบ้าน
เป็นคำว่า
Sาว แพงน่ะอยากตื่นช่วยในนั้นหนึ่งเพราะว่า กลางคืนน่ะอยากนอนบ่หลับ เขานอนแต่สี่ทุ่มเพื่อสิหลับเที่ยงคืนยังบ่หลับ
เออ ยังคือนอนยากแท้
เว้ยมันเป็นโรคอันนั้นเด้ โรคไขมันในเลือดน่ะมันเป็น
อ่าถูกแล้วละเบิ่งดูอีหยังนี่
นี่เด้นี่
ปาโท ขอบคุณขอบคุณพี่สาวหลายๆเด้อ เนาะให้ร่ำให้รวยเจริญเจริญขึ้นไปเรื่อยๆรุ่งเรือง
อัน
ธุรกิจการงานการเงิน
เด้อเด้อป้าสิบอก
เออเออ
ไข่นี่ไข่นี่มีสองถาดเนาะ
แม่นไข่สองแกะ
ให้อัน ให้นั่งรับนะถาดหนึ่ง
เออคนละสอง
แล้วก็มาม่าลังหนึ่งของน้องนะ
เลยเลย
กายนะของเจ้าเบิด
อ๋อเออตัวนี้ให้น้องเนาะ
โดย
มาม่ากับไข่ให้น้องสาวการนั้นของเฮาเบิด
แม่น
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเอาไว้พรให้ป้าหน่อยลูกขอให้ป้าร่ำป้ารวยเด้อค่าได้ใครมานเฮงๆรวยๆมีเงินมีคำเขาบ่ขาดสายเด้อ
บ่ บ่สนแหละ
บ่เจ็บบ่จนเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
บ่ เพิ่นบ่สนเด้เพิ่นแนม
อยากได้ปลากระป๋องนี่โอ้เอ้า
ขอบขอบคุณป้านะแม่
ขอบใจป้าลูก มันเก็บบ่ได้ได้ขอบใจป้าก่อนขอให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งพี่น้อง
เด้อเพิ่นเว้าขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ เฮงๆรวยๆกว่าเก่าเด้อเนาะให้เฮาสำนีขอให้ได้ขึ้นกว่านี้สิบเท่าพันเท่า เอามาแกกินกับเขาวอยู่เพื่อน
อืม
มันยังกินกับเขาวเด่นลูก
มาแกกินกับข้าวเลยลูก
เออมาแกกินกับเขาวอันนี้สิหาย อืมป้าสิหาย
<laughs> ลูกอมอีหยังคือสีเป็นตาย่านแท้น่ะเฮ้อดำคือเหลืออยู่น่ะ
เพิ่น
ดำกับบ่แม่นดำเท่าบ่น่ะ
เพิ่นจัดของเตรียมไว้เรียบร้อยเลยได้พี่น้อง
จัดไว้แล้วคอยอัน
อืม
คอยว่าเจ้าสิมาเมื่อวานนี่
เออ
คอยสั่งความไปนำอาวอ้าวบอกว่า
มัน เออจนคำแล้วโอ้ยเอามาอื่นหูแล้วว่ะอุ๊ย
เออ กะแม่น
ลูกอะ
ยามได้ก็ได้เนาะ
แม่น
เอาเฮ้ยบ่แม่นเสียงรถมาแล้วบ่น่ะ
เออมาเลยได้หั่น
เอา Sawpeng สิใส่ธงให้น้องก่อนเนาะให้ครูโน่ก่อนเนาะพี่น้อง
เตรียม
เพิ่นเอารถอันเขามาเอาเขาเลย
ขอบใจเอื่อยนำเนาะพี่น้องเพิ่นจัดมาเพิ่นกระจัดให้เลยนี่ รถหมูสับ มาม่านะมาม่านะครบทุกโต
พอดีพอดีแหละเด็กหน่อยนี่นี่ไข่น้ำ มากับน้องเคยนะพี่น้อง
มากับน้องเขยไป
ขอบใจเด้
ขอบใจละลายเด้อขอบใจ
อ
Sawpeng คือการพี่น้องเพิ่นจัดของฐานเรียบร้อยเลย
โดย โดย
ขอบใจผู้ขอบบุญขอบคุณผู้หายน้ำพร้อมให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะขอให้ครอบครัวเพิ่นจงเจริญเจริญเนาะ
โดย สาธุสาธุสาธุอ่าบ๊ายบายเจ้าเศร้าเพ่ท้องแล้วบ่
บ๊ายบาย อืม
เออโอเค
หักอันเป็นแป้งเป็นอะไรก็ยังเหม็นอยู่
เออ
ยังยังคิ้วประเภทเครื่องสำอาง
เออแต่ห้องกินนะหอมแหละ
ประเภทนี้ เออคงกินนะกินได้หักเข่ากับคิ้วคือเก่าหักอดกิน
อืม มันได้สี่เดือนเต็มมันจังสิเศร้า
มันกินได้หรือกิน หักจังว่าหนายังแหล่อยู่เครื่องสำอางยังใกล้บ่ได้
<laughs> เออ
น้ำยาปรับผ้านุ่มนะพัวสักใส่ก็ให้
เออ
บัดบัดมันแห้งมาเป็นเสือแบบนี้มันคิ้วคิ้ว
อืม
อืม เออเออไปไป ไปเด้อไปเด้อ
บายบ๊ายบาย
ไป เอาเกิบนั่งอันนี้
อ้าวเกือบอยู่ไส
หมูเกิบพี่ซ้ายถูก
<laughs>
เสียง
เอาเขาเมื่อสี บริการเก็บถึงที่ส่งถึงที่
ไปขึ้นขอบใจเด้อ
<laughs>
ไปเอาขอได้ก็ถูก เออ
มาหาเลาะเบิ่งสวนยามเช้าพี่น้องบัดนี้ เสียงนกเสียงหนูพี่น้อง โอ้นกบินเข้าห้างบินเข้าบินออก นี่คือนกแอ่นเนาะพี่น้อง แนมไปเชิญไปจะมาจะคือนกแอ่นเบิ่งจังหนึ่งจะคือเจียจังได เลาะเบิ่งของปลูก สะ แพงเนาะพี่น้อง ยามพ้นนี่สีงามแน่สีเขียวเนี่ยพระอีเลิศก็หลายหลายพอ ยามแรงเนี่ย จุดสิบ่มีใบเจ็บ เพราะว่าบ่ได้โฮดมันนะพี่น้องบัดพอฝนตกใส่มันกระปุงขึ้นมา โอ้กำลังเป็นป่าอยู่เนาะพี่น้องโอ้ กำลังเป็นป่าเลย พวกหวานไผ่ก็ขึ้นกำลังเขียวงาม นี่ ผักบุ้งเนาะคอน้ำมันใหญ่เขียวเหมือนนะมาปลูก ผัก ดอกเหลี่ยมไม้พี่น้องเริ่มสิเป็นแล้วนี่เห็นดอกแล้ว บางเจ้าก็จนได้ขายเลยแต่ว่าหงสาวแพงหาก็เป็นดอก อันนี้เป็นคิงป่าเนาะพี่น้องคิงป่าคิงกระไซ โอ้ เคยเถาไปขุดเอาอยู่ป่ามาปลูก ปลูกแต่ปีแล้วนี่ ปีนี้มันเกิด ปลูกขึ้นมาหลายเต๋อพี่น้อง นี่ก็เป็นผักเนาะพี่น้องผักข้าวทองแล้วก็ผัก ใบบัวบก เอามาปลูกกำลังติดเนาะพี่น้องพอ แล้วก็หอมเปรย์นำ นี่ก็ผักกันกอง ขอมาปลูกต้นเดียวจักจักเสียนแผ่หรือบ่ ผักแพรวเอาน้ำลุงถามาปลูกเนาะพี่น้อง มันคืออยากตาย ดอกไม้ก็กำลังงามพอ แข้งเนาะพี่น้องมาแข้ง แต่ว่าอยู่ไทยเอิ้นมะมะเขือพวงเนาะ มีแต่ต้นกล้วยเลยสูงกระดักกระโดพัดแต่ปลูกมาฮะก็เห็นต้นกล้วยต้นนี้แหละสูงอะไรพี่น้องเอ้ยสูงจนสำต้นมักเหลี่ยมไม้พอสูงเลยรอเป็นน้ำมันเป็นน้ำมันเงามันงำนะพี่น้องมันงำมันหกมันงำแต่มันสูงอันนี้ต้นมะขูดต้นบักใหญ่มันมันตายแล้วซะแพงให้อันพอเท่าดูเนาะให้ระเบาดูระบูอันระเบาดูบักให้นะพี่น้องป่งเพื่ออะไรเบิ่งหาพักตำลิงมันป่งอยู่วะป่งเอาไปให้แม่เฒ่าต้มกินใส่ข้าวเออเริ่มป่งแล้วสิมาหาเล่มเอาก่อนพี่น้องไปให้เราต้มใส่ข้าวกินเนาะเผื่อว่าเผื่อว่ามีแห้งเผื่อว่ายังไม่ได้ไปจอบแม่เฒ่าเบิ่งมื้อนี่สิลองไปเบิ่งขั้นอันไผบ่ไปใส่เนาะคันมีคนอยู่เฮือนก็สิได้ไปจอบแม่เฒ่ามั่งเนาะพี่น้องถ้าแต่ละมาแต่ห้องหมอก็ไปแต่มื้อพอละก็ยังบ่ทันบ่ทันไปเจาะมาแต่ว่าเอิ้นถามอยู่ไกลไปไกลมาก็เอิ้นถามแต่ว่ายังบ่ได้ขึ้นขึ้นไปจอบขึ้นไปเบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้องสาวแพงก็สิปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดีรอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ